ที่ผลงานของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะคะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะเอาชนะคู่แข่งจากไต้หวันผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบห้า ที่ประเทศจีนได้สำเร็จค่ะ แบดมินตันชิงแชมป์เอเชียชิงเงินรางวัลรวม หกล้านสี่แสนบาทที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนนะคะหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศรัชนกอินทนนท์มือเจ็ดของโลกพบไทซื่อหญิงมือห้าของโลก จากไต้หวันนะคะผลปรากฏว่าเป็นรัชนกที่พลิกกลับมาชนะไทซื่อหญิง สองต่อหนึ่ง เกมคะแนน ยี่สิบต่อยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จค่ะในวันพรุ่งนี้น้องเมย์ก็จะเข้าไปพบกับศึกหนักหลี่เสี่ยวลุ่ยมือหนึ่งของรายการและมือสามของโลกจากเจ้าภาพจีนนะคะสถิติพบกันมาทั้งหมด เก้า ครั้งน้องเมย์ชนะได้สองครั้งแพ้ไปเจ็ดครั้งด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เมตีกับไต่สู้ยิงก็ถือว่าเป็นเกมที่ถือว่าก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เราคุมเกมได้ดีแต่ก็เสียดายในเกมแรก แต่พอเกมสองเกมสามก็พยายามประคองเกมให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่เสียเอง ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเจอกับลีเซียวลุยค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักเหมือนกัน แต่เมย์ก็จะทำฟอร์มของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เพื่อคว้าแชมป์รายการชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเมย์ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ